สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายที่ติดตามช่องสีคงรักนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างและปลุกเสกไว้ อย่างเข้มขลังนะครับ องค์นี้เป็นพระในยุคปลายนะครับ ยุคกลางถึงยุคปลาย แต่พิมพ์โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ เป็นพิมพ์ที่ เส้นซุ้มหรือซุ้มผ่าหวาย จะมีลักษณะอวบอ้วน และองค์พระ เศียรพระก็เหมือนกันนะครับจะมีลักษณะอวบอ้วน พระเกศ จะมีลักษณะ บิดไปทางซ้ายขององค์พระนะครับ สภาพโดยรวมบริเวณด้านหน้า ก็จะ บ่งบอกถึงความเก่าขององค์พระ จะออกสีคล้ำๆนะครับ และ จะมีร่องรอยของรักที่หลุดล่อนไป ตามธรรมชาติของกาลเวลาของพระที่อายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ จะเป็นรักดำ และชาติแดง ด้านหลังนี้จะเห็นชาติแดงด้วยนะครับนี่นะครับ รักดำและชาติแดง อันนี้ความเก่าก็จะบ่งบอกไปในตัวอยู่แล้วนะครับ ของเก่าก็เหมือนกำแพงอิฐเก่าๆที่เราไปหาดูชมตาม สถานที่โบราณสถานต่างๆนะครับก็สามารถดูด้วยตาได้ว่าความเก่าเป็นยังไง การ แตกหัก เปื่อยผุพังของวัสดุที่เก่านะครับ และมวลสารที่เป็นสีสีที่เห็น สีฟ้าสีน้ำตาลสีเหลืองสีขาว องค์นี้จะมีหลากสีเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงสีต่างๆที่มีท่านอาจารย์ ปิ่นสันสิงหเสนีท่านกล่าวไว้นะครับว่า มวลสารที่สมเด็จโตใส่ไปเนี่ยมีความหมายและมีพุทธคุณทั้งสิ้นนะครับ อาจจะเป็นแร่หรืออาจจะเป็น ดินหรืออาจจะเป็นหิน ต่างๆสิ่งต่างๆสามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีเครื่อง เขาเรียกเครื่องตรวจ อี ดี เอส เซม ต่างๆสามารถระบุได้หมดว่าชิ้นส่วนเหล่านี้ สร้างแต่สมัยไหน ยุคใด และเป็นชื่ออะไร สามารถตรวจละเอียดได้หมดนะครับ หลักๆท่านอาจารย์ปิ่นสันท่านก็จะกล่าวไว้ว่า สีแดง ก็คือ สุริยัน สีเหลืองจันทรา สีขาวเมฆา สีดำเมฆพัดสีฟ้ารัตนา สีน้ำตาลมหาพรหม ขาวใสวารินภาขาวขุ่นพุทธคุณ สีเขียวมหาพรหม แล้วก็ อิทิเจนี่สีอะไรนะครับผมก็ เก็บข้อมูลไม่ได้นะครับว่าท่านหมายถึงสีอะไร อิทิเจและพลอยนี่ก็เป็นรัตนชาติ ส่วนห้าสีเรียกเบญจรงค์ แล้วก็จะมีมหาราชนี่ก็ไม่รู้สีอะไรเหมือนกันนะครับ สีน้ำตาลแก่ก็เป็นพุทธบารมีพุทธมหาบารมีนะครับ ก็ท่านจะท่องเป็นคำคล้องจองสุริยันจันทราเมฆาเมฆพัดรัตนามหาพรหมวารินภาพุทธคุณมหาพรหมรังสีอิทิเจรัตนะ เบญจรงค์มหาราชพุทธมหาบารมีเท่าที่ผมเก็บข้อมูลได้ก็ จะมีสิบสี่นะครับสิบสี่รายการ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูคลิปของอาจารย์ปิ่นสันสิงหเสนีนะครับ ท่านอาจารย์ปิ่นสันเนี่ยท่านทำงานอยู่ในวังนะครับสมัยรัชกาลที่เก้าตอนนี้ท่านก็ ไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะท่านอายุเยอะแล้ว ท่านก็มาเผยแผ่ความรู้ของท่านนะครับ หลายหลายอย่างหลายหลาย คลิปลองเข้าไปดูนะครับความรู้ทั้งนั้นนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับมีอีกหลายพิมพ์หลายแบบที่พระที่อาจารย์ปิ่นสันท่าน ได้เก็บสะสมไว้ ท่านมีเยอะครับ น่าจะมีเป็นหมื่นๆแสนๆองค์แล้วครับเพราะท่าน ทำงาน ท่านเป็นพราหมณ์อยู่ในวังครับสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของท่านก็ เป็นข้อมูลที่ ท่าน ปฏิบัติจริง และ รับรู้และ สัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เอามาถ่ายทอด ทาง YouTube ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ ก็ พระองค์นี้ก็สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างไว้จริงและปลุกเสกไว้ แต่ผู้คนอาจจะไม่สนใจไม่ได้เล่นหากันนะครับ แต่พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า ผงต่างๆที่กล่าวมานี้ครับ มีพุทธคุณทั้งสิ้น ถ้าไม่ดีจริงท่านคงไม่นำมาใส่ในองค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีไว้ในครอบครองก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญนะครับนำขึ้นคอบูชาขึ้นหิ้งบูชาได้เลยนะครับเพราะสมเด็จพุทธาจารย์โตท่าน มีบารมีสูงท่านต้องการช่วยเหลือ คนที่บูชานับถือท่านอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะใครที่ขยันสวดมนต์ชินบัญชรเนี่ยจะได้รับอานิสงส์มากมายหลายประการนะครับ แต่ผมก็ได้สัมผัสมาด้วยตัวของกระผมเองแล้วว่าคาถาชินบัญชรนี่มีความศักดิ์สิทธิ์สูง ผมจึงพยายามบอกกล่าวใน YouTube อาจจะไม่ได้ทุกทุกคลิปนะครับแต่ว่าผมพยายามเอ่ยถึงว่าคาถาชินบัญชรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก อยากให้ทุกคนหัดท่องหัดสวดสวดไม่ได้ก็อ่านหนังสือสวดก็ยังดีวันละครั้งหรือ อาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งปีละครั้ง ขอให้เรามีจิตตั้งมั่นที่จะสวดนะครับเป็นอันใช้ได้ เพราะจะได้สื่อถึงว่าเรามีความนับถือ สมเด็จโตท่าน แล้วก็จะได้รับบารมีของท่าน ใจของเราก็จะสื่อไปถึงท่านท่านก็จะได้ มาหนุนนำในการประกอบชีวิตในการดำเนินชีวิตต่างๆให้มีความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัย ครับส่วนใหญ่ที่ใครที่มีพระสมเด็จวัดระฆังของท่านเนี่ย จะทำมาหากิน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ตามตำราโบราณที่เล่าขานกันมา ท่านก็เคยเอ่ยไว้ว่า ว่าถ้ารวยแล้วเนี่ยไม่ต้องกลับมาหาท่านแต่ปรากฏว่าคนที่รวยเนี่ยกลับมาหาท่านทุกคนนะครับโดย นำของสิ่งต่างๆมาถวายท่านอะไรประมาณนี้นะครับมีประวัติเขียนไว้ในตำราของหลวงปู่คำนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูคลิปต่างๆ มีมากมายนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามช่องสีคงรักไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมยังมีพระอีกมากมายที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ที่เป็น เอฟ ซี ที่รักในช่องนี้ ได้มีความรู้ได้ศึกษาร่วมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ